โรงเรียนเอกชนจังหวัดขอนแก่นร่วมจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนเอกชนจังหวัดขอนแก่นจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิต เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงเรียนการกุศลวัดหนองแวง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีโรงเรียนเอกชนเข้าร่วมโครงการ 26 โรงเรียนและสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น นายกฤษ สุวรรณพรหมศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี นายสุเทพบุญฤทธิ์รักษานายกสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดขอนแก่นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนมณีอนุสรณ์ศึกษากล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการ นายกฤษ สุวรรณพรหมศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการโรงเรียนเอกชนจังหวัดขอนแก่นจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิต ซึ่งเป็นโครงการที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นและสมาคมผู้บริหารโรงเรียนเอกชนจังหวัดขอนแก่น น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้เจ้าหน้าที่บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นผู้บริหารครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดขอนแก่น นักเรียนและประชาชนทั่วไปจำนวน 218 คน มีส่วนร่วมในการแสดงความกตัญญูกตเวทีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2565 2. เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนโลหิตในการรักษาพยาบาล 3. เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ในการบริจาคโลหิต ในการจัดโครงการในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์หน่วยรับบริจาคโลหิตจากเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น โดยโรงพยาบาลขอนแก่น และสถานที่ในการจัดโครงการจากโรงเรียนการกุศลวัดหนองแวง มีผู้ สนใจเข้าร่วมโครงการ 218 คนมีผู้บริจาคโลหิตรวม 112 คน
วันนี้ โรงเรียนเอกชนนะครับทุกโรงเรียนในจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมใจกันจัดกิจกรรมโครงการบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นราชกุศล สมเด็จพระราชินีเนื่อง ช่วงที่มีกิจกรรมที่คล้ายวัน สมภพของท่านนะครับซึ่งทางโรงเรียนเอกชนเราในจังหวัดขอนแก่นทุกโรงเรียนนะครับก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับที่จะบริจาคโลหิตอยากจะทำความดีนะครับเพื่อพระราชินีของเรานะครับก็เลยถือโอกาสวันนี้นะครับโรงเรียนเอกชนก็ ร่วมใจกันนะครับมาบริจาคโลหิตนะครับโดยมีหลายภาคส่วนในช่วงกันโดยเฉพาะทางประธานโรงเรียนเอกชนของเรานะครับศึกษาธิการจังหวัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลนะครับโดยได้รับเจ้าภาพใหญ่ก็คือโรงเรียนการกุศลบ้านหนองแวงให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีทาง จิตอาสานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเข้ามาร่วมในการบริจาคโลหิตเพื่อ ช่วยเหลือนะครับชีวิตแล้วก็ได้ช่วยเหลือเหล่ากาชาดที่จะได้นำเลือดไปใช้ประโยชน์ในการรักษาต่อไปครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน